ตอนนี้พูดถึงศีลบารมีนะ ทีนี้เรามาพูดถึงว่าศีลนี่มีที่มีอยู่คือศีลบารมี เอ่อบารมีนี้แปลว่ากำลังใจนะที่องค์สมเด็จพระจอมไตรพระบรมสัมมาพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าท่านที่มีบารมีเต็มแล้วย่อมเป็นพระอรหันต์ได้และจะเข้าถึงพระนิพพานก็จงจงทำความเข้าใจว่าคำนี้พระพุทธเจ้าหมายถึงว่าท่านทั้งหลายมีกำลังใจเต็มที่จะทรงศีลบารมีให้ครบถ้วน นี่คือท่านพูดท่านกล่าวคำว่าศีลนี่แปลว่าปกติ บารมีแปลว่าเต็มฉะนั้น ขอท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงรักษาความปกติให้เต็ม ครบถ้วนบริบูรณ์อาตมาจะพูดถึงไม่พูดถึงลักษณะของศีลทั้งหมดนะจะพูดเฉพาะลักษณะของศีลห้าประการเท่านั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอบรรดา ท่านพระโยคาวจรทั้งหลายที่ปฏิบัติพระกรรมฐาน ที่หวังผลดีตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จงเข้าใจด้วยว่า คำว่าศีลนี้แปลว่าปกติแล้วก็ปกติท่านปฏิบัติอยู่ในศีลประเภทไหนเป็นศีลห้าก็ปกติก็ตามเป็นศีลสิบก็เป็นปกติก็ตามเป็นศีลแปดที่เป็นปกติก็ตามที่เป็นศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็เป็นปกติก็ตามก็จงรักษาความปกติของศีลนั้นๆไว้ให้ครบถ้วน อย่าให้ขาดตกบกพร่องและอีกประการหนึ่งคำว่าศีลนี่แปลว่าปกติเนี่ยเพราะว่าปกติคนก็ดีสัตว์ก็ดีมีความพอใจตามนั้นนี่ขอให้สร้างความเข้าใจตามนี้เขาไว้ก่อนนะจะขอพูดคำว่าปกติของศีลให้ฟังจะได้ง่ายต่อการปฏิบัติเอาเฉพาะศีลห้าจัดเป็นศีลที่มีอันลำดับต่ำที่สุดศีลห้านี้ปกติของบุคคลที่เป็นปุถุชนคนธรรมดา มีความต้องการกัน แม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็ต้องการศีลห้าท่านอาจจะแปลกใจว่าทำไมทำไมถึงพูดเช่นนั้นอาจจะบอกว่าพระพุทธเจ้าไม่เคยเทศอย่างนี้นี่ปกติของคนก็ดีสัตว์ก็ดีไม่ต้องการให้ใครมาทำร้ายร่างกายและไม่ต้องการให้ใครมาทำร้ายร่างกายถึงกับเสียชีวิตนี่ขอให้ท่านทั้งหลายถือความรู้สึกของของท่านเป็นสำคัญก่อนนะ ตัวท่านเองมีความรู้สึกอย่างนี้บ้างหรือเปล่า ถ้าหากว่าท่านต้องการ ให้ใครมาฆ่าให้ท่านตายล่ะ ก็โปรดแจ้งให้ทราบจะดูจะสงเคราะห์ให้ ตามความสามารถใครที่ต้องการให้เขามาทรมานบีบคั้นร่างกายเขาให้เจ็บปวด ให้เกิดมีความทุกข์เวรอย่างหนักมันก็ไม่มี ใครๆก็ไม่มีเช่นนั้นอาการที่สองเรามามองดูว่าท่านมีทรัพย์อยู่แล้วท่านต้องการให้ใครมายื้อแย่งทรัพย์สมบัติของท่านหรือเปล่า เอาตัวของท่านเอาใจของท่านเป็นประกันเป็นเครื่องยอมรับ หมายความว่าตัวตัวท่านนี่แหละเป็นตัวยืนยันเอาจิตใจของท่านเป็นเป็นตัวจิตใจยืนยัน ท่านมีทรัพย์สมบัติทั้งหลายต้องการให้ใครมารักมาขโมยมายื้อแย่งไปหรือเปล่า โดยส่วนมากแล้วก็ไม่มีถ้าคนที่ไม่ไร้สติเขาก็ตอบไม่มี ได้นะ ไอ้คนที่เรารักคนเราเราต้องการให้ใครเขามายื้อแย่งของเราไปไหม โดยปกติยามปกติแล้วถ้าเราพูดกันเป็นเล่นเป็นงานเราต้องการให้ใครมาโกหกโมเทศของเราร่างหรือเปล่า ในยามปกติเราต้องการให้ชาวบ้านเขาคนนั้นเป็นคนบ้าไหม ไม่มีอาตมาพูด พูดได้เลย ไม่มี คำตอบที่นี่ก็เป็นส่วนใหญ่ของกำลังใจของเราเราต้องมีความเข้าใจว่า จิตที่มันวิปริตจึงจะคิดฝืนอารมณ์ทั้งห้าประการนี้คำว่าอารมณ์ทั้งห้าประการนี้ก็ทั้งคนทั้งสัตว์มีความปรารถนาเสมอกันละนะคนเรามีความรู้สึกว่าสัตว์เกิดมาเป็นอาหารของตนนี่คิดด้วยความโง่เท่านั้นนะไม่ใช่ความฉลาดเลย อาตมาขอพูดตรงไปตรงมาถ้าสัตว์มันเกิดมาเป็นอาหารของเรา เวลาที่เราเดินไปไหน มันต้องรีบวิ่งเข้ามาหาเราด้วยความเต็มใจที่จะให้เรากินเป็นอาหารหรือฆ่ามันเพื่อเป็นอาหารของเรา แต่ว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายไม่ได้มีความคิดเช่นนั้น เมื่อเราเดินไปมันก็จะวิ่งหนีปลาก็ว่ายน้ำหนีนกก็บินหนีสัตว์ก็เดินหนีวิ่งหนีสัตว์เลื้อยคลานก็เลื้อยหนี อาการหนีนี่แสดงว่าเขารักชีวิตของเขา เขาไม่ต้องการให้เราไปทำลายชีวิตของเขา ความรู้สึกของคนและสัตว์จึงมีความรู้สึกเสมอกันมีความต้องการแบบนี้เสมอกันเท่าๆกันก็รวมความว่าปกติคนและสัตว์มีความประสงค์ในกฎห้าประการเท่าๆกันนะพระพุทธเจ้าจึงเรียกกฎห้าประการนี้ว่าศีล ซึ่งแปลว่าปกติ ก็คือปกติที่คนและสัตว์ทั้งหมดที่ต้องการ คือไม่ต้องการให้ใครมาทำร้ายทำอันตรายกับเราแบบนั้นไม่ต้องการให้ใครเขามาฆ่าไม่ต้องการให้ใครเขามาทำร้ายไม่ต้องการให้ใครเขามาลัก ของ มาลักขโมยของมายื้อแย่งของและทรัพย์สิน ไม่ต้องการใครให้มายื้อแย่งความรักไม่ต้องการให้ใครมาโกหกหมดเท็จ ไม่ต้องการให้ใครเห็นว่าเราเป็นคนบ้าสติไม่ดีเพราะว่าการดื่มสุราเมรัยหรือของมึนเมาอาการที่มึนเมาเข้าไปแล้วบรรดาท่านบริษัททั้งหลาย มันก็ไม่ต่างอะไรกับคนบ้าดีไม่ดีคล้ายสัตว์สี่เท้าเข้าไปอีกนอนเหมือนสัตว์สี่เท้ามีอาการเหมือนสัตว์สี่เท้าก็ยังทำได้นี่สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันไม่ใช่ปกติ ปกติของมนุษย์แปลว่าผู้มีจิตใจสูงไม่ต้องการอย่างนั้นไม่ต้องเป็นอย่างนั้นนี่พูดถึงศีลบารมีนะถ้าเป็นพระเป็นเณรเป็นผู้รักษาอุโบสถ ก็ทรงอาการอย่างนั้นให้ครบถ้วนบริบูรณ์ให้มันเป็นปกติอย่างนั้นทีนี้การรักษาศีลให้ปกติจะทำยังไงในอุทิป อุทิมภริกสูตร องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงตรัสกับ นิโครธปริพาชกว่าสาวกของเราจะไม่ทำลายศีลด้วยตัวเอง ไม่แนะนำให้บุคคลทำลายศีล และก็ไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลอาการอย่างนี้ บรรดาท่านพุทธบริษัทใจของท่านทรงได้แล้วหรือยังถ้าถามว่าปฏิบัติศีลแบบไหนเป็นปรมัตถศีล จึงจะเข้าสู่พระนิพพานได้เราตอบแบบเล่นสำนวนกันไปเช่นนั้นเองก็ตอบกันแบบสบายๆ เมื่อไหร่ มันก็ไม่จบถ้าเรามาสรุปตามแบบฉบับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสกับนิโค ทปริพาชกว่าเราแนะนำบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของเราในนามนั้นท่านก็เรียกว่ายามสี่หรือไม่มีสุราเวลานี้เราเปรียบเทียบกันได้กับศีลห้าเราจะแนะนำกันอย่างนี้ว่าหนึ่ง เธอจงอย่าเป็นผู้ทำลายศีลด้วยตัวเอง สองเธออย่ายุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทำลายศีลและก็สามไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้วเราสอนแบบนี้สาวกของเรารับฟังและปฏิบัติตามเราจึงประกาศผล และสาวกของเราก็ยอมรับว่า มัก ได้ผลสมความปรารถนา นี่ว่ากันโดยใจความเป็นภาษาไทยแต่ถ้าหากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายถามว่าจะรักษาศีลอย่างไรจึงจะเข้าสู่พระนิพพานได้ ก็ขอให้บรรดาท่านพุทธบริษัทยึดศีลข้อนี้เข้าไว้กันแล้วกัน แบบนี้นี่แหละเขาเรียกว่าสามประการถ้าจะถามว่าเราปฏิบัติอยู่ในศีลบารมีถ้ามีกำลังใจครบถ้วน เรามีทานบารมีควบด้วยหรือเปล่าอาตมาก็ตอบว่าในที่นี้ก็มีอภัยทาน เพราะคนที่มีศีลจะต้องมีเมตตาและกรุณาทั้งสองประการเราก็มีทานการให้ก็คืออภัยทาน ให้อภัยแก่บุคคลผู้ผิดเขารู้เท่าไม่ถึงการ เว้นไว้แต่บุคคลผู้มีเจตนาปฏิบัติผิดพระวินัยหรือ ระเบียบกฎข้อบังคับอย่างที่เป็นกฎข้อบังคับที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงวางไว้พระองค์ก็ยังทรงลงโทษถ้าผิดแบบนี้เราไม่ให้อภัย เพราะเรามีความรักในเขาเรามีความสงสารในท่านผู้นั้น ถ้าไม่ลงโทษตามระเบียบวินัย ก็จะปล่อยให้เขาเลวเกินไป เป็นอันว่าเราไม่รัก ตามคติโบราณท่านบอกว่ารักวัวให้ผูก รักลูกให้ตีท่านว่าอย่างนั้นถ้ารักวัวถ้าวัวควายของเรานะไม่ผูกไม่มัดไว้มันก็จะอดหญ้าตาย ดีไม่ดีผู้ร้ายก็จะมาขโมยเอาไปฆ่าหรือเอาไปทรมานก็จัดว่าเป็นการไม่รักวัว ไม่รักควายถ้ามีลูกหญิงลูกชายเราปล่อยให้เลี้ยงกันไปตั้งแต่เด็กพอโตขึ้นมาก็ไม่ไหว แสดงว่าเราไม่รักลูก ลูกเลวเราก็จะมาร้อนใจอะไรเมื่อภายหลังนี่ถ้าหากว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีท่านว่าอย่างนั้น ถ้าเขาผิดระเบียบวินัยเราต้องลงโทษถ้าหากว่าถ้าเป็นความผิดอย่างอื่นที่ไม่เสียหาย เราก็ให้อภัยได้จัดเป็นอภัยทานนี่รักษาศีลเรามันก็มีฐานอยู่ด้วยในด้านเนกขัมมะเนกขัมมะเขาเรียกว่าไม่มีการพยาบาทไม่โกรธไม่พยาบาท เมื่อเรามีความเมตตาเสร็จแล้วไอ้ตัวโกรธตัวพยาบาทนี่มันเนื่องด้วยกิเลสมันก็จะขึ้นมีขึ้นมาได้ยังไงนี่เรารักษาศีลเราก็มีเนกขัมมะบารมีมันก็รวมตัวกันอีกแล้วถามว่าการรักษาศีลมีปัญญาบารมีควบได้ไหมก็ต้องตอบว่าคนโง่นะเขาไม่มีใครเขารักษาศีลหรอกคนที่ทำลายศีลนะไม่ใช่คนฉลาด เพราะจะเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้แก่ตัวเองนี่คนที่เขารักษาศีลได้ครบถ้วนบริบูรณ์ก็ต้องเป็นคนที่มีปัญญาบารมีอยู่แล้วไม่เห็นจะยากอะไร และก็ไม่เห็นอะไรจะยาก ถ้าถามว่ารักษีรักษาศีลแล้วมีวิริยะบารมีตามมาด้วยหรือเปล่าก็ต้องตอบว่านิสัยเดิมของเราเป็นคนใจ ใจร้อนโหดร้ายชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคิดว่าสัตว์เป็นอาหารของเราแต่เราก็งดเว้นเสียเราต้องหักห้ามอารมณ์แบบนี้เป็นต้น เราเคยยิงเนื้อยิงสัตว์ทำลายชีวิตสัตว์ทำร้ายร่างกายบุคคลอื่นเราก็งดไม่ทำแทนที่จะใช้ความโหดร้ายเข้ามาประจำใจเราก็กลับมีความเมตตากรุณาคือมีความรักมีความสงสารเข้ามาประจำฝืนอารมณ์เดิม หักห้ามอารมณ์เดิมเข้าไว้กว่าจะทำได้มันต้องใช้เวลานี่ก็ต้องใช้วิริยะความเพียรถามว่าขันติมีไหม ก็การอดทนอดกลั้นสมมุติว่าท่านทั้งหลายที่อยากจะกินเหล้าเมาสุราเคยกินเหล้าเมาสุรามาแล้ว รักษาศีลอยากให้ศีลบริสุทธิ์มันก็ต้องมันก็ต้องมีความอยากเกิดขึ้นอยู่แล้วก็ต้องอดทนเข้าไว้ กั้นเข้าไว้คิดว่าเราจะเอาดี หรือว่าคนที่เป็นคนชอบเจ้าชู้ลูกเมียใครผัวใครเขาไม่เลือก ชอบใจสัมผัสด่าเราก็ต้องใช้ขันติบารมีเวลานี้เรารักษาศีลเราไม่ทำใช้ขันติเข้าควบวิริยะ ใช้ปัญญาเข้าควบทีนี้เรามาถามตัวเดียวกันศีลบารมีอย่างเดียวนะสัจจะบารมีจะมีด้วยไหมสัจจะบารมีแปลว่าความจริงใจความตั้งใจไว้โดยเฉพาะ เราเป็นคนจริงเราไม่ใช่คนหลอกเราจะต้องรักษาศีลจริงๆเราไม่ได้รักษาศีลหลอกๆเราก็ต้องมีความจริงใจว่าเราจะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดมุสาวาทไม่ดื่มสุราเมรัยต้องมีความจริงใจเราจะไม่ทำเองด้วยเราจะไม่ยุให้คนอื่นเขาทำและจะไม่ยินดีเมื่อคนอื่นเขาทำแล้ว ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสสัจจะคือความจริงใจเราต้องทรงอยู่เป็นปกติถ้าขาดสัจจะเมื่อไหร่ศีลก็พังเมื่อนั้นเห็นหรืออย่างว่าสัจจะบารมีก็ต้องมี ทีนี้มีการเจริญศีลบารมีศีลบารมีแล้ว อธิษฐานบารมีจะมีไหมอธิษฐานบารมีเนี่ยแปลว่า ตัวตั้งใจไว้แต่เดิมที่บรรดาท่านพุทธบริษัทมีความตั้งใจไม่ทรงอยู่เปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ศีลก็พังเมื่อนั้น ถ้าคิดว่าไม่เป็นไรจะกินเหล้าสักประเดี๋ยวสักแก้ว ลาศีลนิดนึงเห็นไหมเวลานี้เราต้องการประโยชน์ ขอโกหกสักนิดหนึ่งเถอะลาศีลก่อนถ้าไร้อธิษฐานบารมีมันอย่างนั้นก็อธิษฐานบารมีไปแปลว่าตัวตั้งใจเดิมก็ทรงไว้เราจะเป็นคนที่มีศีลบริสุทธิ์มันก็ต้องมีอธิษฐานบารมีสำหรับเมตตาบารมีไม่ต้องพูดถึงเพราะการทรงศีลมีเมตตาอยู่ในตัวอยู่แล้ว ถ้าไม่มีเมตตาศีลก็ไม่มีเวลานี้เรารักษาศีลอูศีล อุเบกขาบารมีมันจะมีเกิดขึ้นไหมมาตอบว่าอุเบกขาบารมีมันก็ต้องมีคิดว่าเราไม่ทำร้ายใครเราไม่กลั่นแกล้งใครเราอดทนไว้ใจเรามันอยากสู้ใจเรามันอยากจะสู้ต่อยตีเขาใจมันอยากจะทำร้ายเขาก็ต้องใช้ขันติคือความอดทนใช้วิริยะควบคุมไว้ใช้ปัญญาคอยห้ามปรามใช้สัจจะทรงตัวเขาไว้บอกว่าไม่ได้เราตั้งใจไว้แล้วเราอธิษฐานไว้แล้วทรงจิตใจเขาปักหลักนิ่งเขาไว้และ จะไม่ทำ อุเบกขา เลยต้องพยายามทรงตัวยืนเฉยๆไว้อะไรนี่มันก็จะเป็นอะไร อะไรมันจะมาแทนที่มันจะเป็นอันตรายเป็นเครื่องทำลายศีลเราก็ยืนเฉยๆไว้ เฉยทำไมเพราะเราต้องการพระนิพพาน เราไม่ต้องการความเกิดอีกเราจะปิดกั้นความเกิดเราต้องมีอุเบกขาอุเบกขาตัวนี้ความจริงในด้านบารมีนี่เป็นตัวสูงมาก แต่เราจะเอามาพูดกันไว้คราวหลังบารมีนี้พูดกันมากในเรื่องของโครงการการสร้างบุญบารมี ทีนี้เราต้องเห็นว่าการบำเพ็ญบารมีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ต้องมีเก้าอย่าง เข้ามาประกอบเข้าประกอบเข้าเป็นเครื่องประดับเป็นเครื่องประดับประคับประคองทั้งเก้าอย่างรวมตัวเป็นสิบอยู่แล้วโดยธรรมชาติทีนี้ก็ขอให้ท่านพุทธบริษัททั้งหลายให้มีความเข้าใจว่าบารมีของเรายังไม่ครบถ้วนยังบกพร่องหรือว่าคนเราไม่มีบารมีเลยก็ทรงว่าบารมีนะมีอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูไม่ได้กีดไม่ได้กั้นเรื่องบารมีทุกคนมีบารมีได้พระพุทธเจ้าทรงแจกบารมีให้แก่บรรดาพุทธบริษัทคำว่าแจกหมายถึงการแนะนำไม่ใช่ยกบารมีส่วนตัวมาแจกในบรรดาพุทธบริษัทที่แจกกันไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันเป็นกำลังใจของตัวบุคคลของแต่ละคนของแต่ละคนเท่านั้น ก็ขอให้ทุกท่าน จงทำความเข้าใจว่าการ สงเคราะห์ให้เต็ม เต็มใจให้ รับก็แล้วอาตมาก็จะมอบให้เสนอเวลาให้ท่านมีกำลังใจขอให้ทุกคนมีกำลังใจเพราะว่าถ้าเราไม่ได้กำลังใจ เราก็จะทำอะไรไม่ได้ เราจงมีความ มั่นใจมีความกำลังใจเพื่อจะทำสิ่งต่างๆให้มันเกิดขึ้นให้มันเป็นบุญบารมีของเราทุกคนต้องเข้าใจเช่นนั้นทุกคนต้องเข้าใจเช่นนั้น สรุปด้วยความก็คือการทรงกำลังใจสามประการในด้านศีลบารมีก็คือหนึ่งเราจะไม่ทำร้ายศีลด้วยตัวเอง คือสองเราจะไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทำลายศีลข้อสามเราจะไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีล นี่ก็คือขอให้ทุกคนเข้าใจเช่นนี้ในเรื่องของศีลบารมี ก็ขอให้เจริญพร ขอให้ทุกท่านจงมีบารมีบุญบารมีให้เต็มเปี่ยม ขอความสุขสวัสดีพิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลจงมีแต่ท่านพุทธศาสพุทธบริษัททุกท่าน เจริญพร